สวัสดีครับผมวันนี้เดี๋ยวพาไป เบิ่งพลายมอสนะครับ หลังจากห่างหายไปโดนเติบนะครับ นี่เขาจักเดือนเหรอละ สองเดือนกว่านะครับ ไปเบิ่งว่าอาการเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ เขาจะหงุดหงิดหรือจะลักษณะผอมเหมือนเดิมหรือเปล่าต้องรอรับชมนะครับ ตอนนี้กำลังเดินไปครับ น้องเจมส์อยู่นะครับ อยู่สระการบินนี่แหละครับไปเดี๋ยวพาไปรับชมนะครับ ตามไปรับชมเลยครับพลายมอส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  เจ้าของหายอาหารยังนี่ อ๋อกำลังมา นี่แหละครับพลายมอส เอ้อน้ำตาเหือนใดไหลแห้งเลย น้ำตาเลยนะมันบ่ น้ำตาอู้ ขา แห้งกับตัวนั้น เป็นเป็นห้อยเลย เออยังไหล อู้ยังไหลอยู่นะครับนั่น กวักมือ เห็นควานบ่ได้ครับเห็นควานมาไกลบ่ได้ อือ จอยแห้งดีครับสำหรับพายมอดนะครับ เป็น เหลือแต่กระดูกแล้วครับพ่อพี่น้องตอนนี้ กวักมือเรียกแต่เจ้าของแล้ว เจ้าของกำลังมา นี่นะครับเจ้าของเราก็ มา ควานผู้หญิงนะครับ หญ้าก็เอาไว้นี่ อืม
ยัง ยัง
<laughs> ไฟสีกันนี่ดิ
โยนให้มาแต่มัน จำจากของบ่ได้เลย
เอาลองเบิ่ง เดี๋ยวถือให้
มันโดดอยู่บ่เยอะอันเนี้ยบ่เห็นมันโดดจากเทือ
จากเลวเผื่อว่า เออ
แต่มันสวัสดีมันก็สวัสดีทุกมื้อเลยนี่ เฮ็ดคืออะไรนี่
อืม
มันวัดดีครับมันก็วัดดีทุกมืออยู่ได้ตั้งแต่ตกมันมันบ่เคยอันนั้น
บ่ อืม
เริ่มเข้าแน่แล้วผมกระตับ เข้าแน่แล้ว
อ๋อ นี่สองเดือนกว่าแล้วบ่ครับ
สองเดือนกลัวแล้ววันที่สี่นี่ก็สามเดือนน่ะ
อืม วันที่สี่
อืม
อ๋อ วันที่สี่กับสามเดือนนะครับ
เออ นอนวันที่สี่วันที่ห้าเด้อ
อ๋อ นี่ครับ จอยแห้งเนาะครับ
อืม
นี่ฟังอีกได้ยืนฟังได้ <laughs> ยืนฟังเนาะว่าพื้นว่าพื้นหยังเนาะสิว่าสินั่น
<laughs>
เห็นบ่
ก็มันบ่กินหญ้าเด้วางเขาตกแห้งๆเขาบ่กินหญ้าเด้
บ่กินเลย
เออกินอยู่กินน้อยๆ
อ๋อ
นี่เริ่มกินแล้วนี่ อันนี้โยนให้เท่าใดก็บ่เหลือมัน
อ๋อครับ
หมด บางหันมันบ่กินเฮาไปเอง
บ่เก็บมาน้อยมันโอแห้ง
มันตกแห้งๆมัน
อืมพ่อเบิ่งเขา จอยแห้งแล้วแหม
เออ
เหลือแต่กระดูก ง่านี่ขาวแสดงว่า เล่นดิน
เออเบิ่งมันแข้งเบิ่งหยัง
ครับเล่นดินเล่นไอ้แท้ๆครับ นี่แหละครับมื้อนี้ก็ สองเดือนกว่านะครับ
ที่สี่ก็ซัก
วันที่สี่ก็สามเดือนนะครับก็ มาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับว่าพลายมอสเขาเป็นจั่งใดบ้างนะครับ แต่เรื่องความจอยบ่ต้องห่วงนะครับ เห็นว่าแรกๆนี่เขาบ่ยอมกินอาหารเลยนะครับ ก็บ่รู้สาเหตุ สิร้อนหรืออันใดก็บ่รู้นะครับ แฮ่งแต่สูงแฮ่งแต่จอยแนมเบิ่งบ่ตะคักเลยบ่ตะ <laughs> นี่ครับพามาเบิ่งพลายมอสนะครับ นี่ บรรยากาศอยู่สระการบินตอนเย็นๆควันนี่แหละครับเจ้าของเราแล้วก็ สิมาเป็นเป็นคนให้อาหารประจำ นะครับน้องเจงก็เลี้ยง นะครับ
การกินง่าย
เป็นคนเลี้ยงแห่ไปแห่งานแห่หยังนะครับมะไว้ง่ายนะครับ
ยามบ่อยู่ก็โยนหญ้าให้
อ่านะครับ
ตัดหญ้าให้
ธรรมดานะครับคนเลี้ยงอะ ดูแลแทน นะครับ
ไปมื้อใดก็ ตัดหญ้าไปให้ก็หาโยนให้
อืมนะครับ
ผมจำได้แน่
เนี่ย แต่ประจำนะพายมอดเวลา พอยางออกปุ๊บเขาสิมีอาการทันทีเลยเนาะ
อืม
หลายเทื่อแล้วนะครับเดี๋ยวตะเบิ่งคลิปนี้ถ่ายคลิปว่าเขาสิ มีอาการอีกหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมมาถ่ายประจำนี่พายมอด เวลาปิดคลิปเนี่ยประจำเลยครับ แต่ถ้าเบิ่งเขานะครับ เบิ่งหำเขานะครับก็ยังไหลแบบเป็นทางดีนะขาบ่เปื่อยเนาะ
บ่เปื่อยคันตุกคันตึกสร้างเขานี่บ่เหลือ
อืม
ถ้าสร้างเขานี่เปื่อยเลยอะ
ก็เห็นหลายโตนะครับขาเขาสิเปื่อยบางเทื่อถึกน่าจะเป็นความร้อนหรืออันใดหรือเปล่าก็บ่รู้
มันเป็นความร้อน
นะครับ เพราะว่า
แก้วมันยังบ่เป็นเลยเห็นเปื่อยเปื่อยอยู่
อืม เบิ่ง
สร้างคนมันเป็นหยังดอก
ง่าเขามาอย่างขาวเลยนะครับ น่าจะเล่นดินแทงดินมาอย่างคักเลยนะครับ
หุ่นยังได้บ่จ่อยบ่หยัง
แม่น วันที่สี่
สี่ก็สามเดือน
อ่านะครับถ้ารอเบิ่งว่าเขาจะหายหรือเปล่า
เขาต่อสัญญาเขาต่อสัญญาเดือนหน้านี่
อ๋อ
ก็ออกบ่ได้ดอก
แม่นอยู่
ตกมันมันออกได้ดอก ตกไปมีงาน
แม่นอยู่อัดให้แบบ เอา
ตกไปตกสามสี่เดือนตกไปโดด
เอาให้แบบแน่ใจไปเลย
เอาให้มันแน่ใจเลยไปเดียว
แม่นอยู่ครับ
เอามันใจเลย
แบบเดี๋ยวมาคาราคาซังตกกลางคันเอาบ่ได้อีกนะครับ
เอาไปได้แหงานอีกก็ตายคนอีก
ยาก ลำบากเดี๋ยว
มากับอะไรเงินที่
อันตรายนะครับเพราะว่า
แม่
เดี๋ยวตกกลางคันมา งานเข้าซวยเลย ทีแรกผมว่าแต่ไอ้นั่น ไอ้หม้องขมับเขาไหลครับ เป็นน้ำตาเขานะครับ บ่รู้ว่าด้วยสาเหตุอันใดนะครับ
เขาตุกเขาก็ขีด กั้นไว้ดิขีดยา กั้น
อ๋อ
ขีดยากั้น ยาคุม
อืม
ยา รักอย่างไม่ย่อย
อ๋อ แต่หาง
แค่บอกขีดไป
แต่หางเขานะครับหางดอกนะครับพ่อแม่พี่น้องนี่แหละครับตำนาน ไอ้ตำราช้างเผือกนะครับหางดอก หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง สำหรับพลายมอส แต่ก่อนเห็นว่าแรกๆนี่มีคนมา มาหาแม่นบ่
อืม
จาก
มาจากวัง
เออมาจากวังนะครับมา มาตามเบิ่งพลายมอสนะครับแต่หลังจากโควิดเข้าก็หายแต่ถ้าหลังนี่จากนี้นะครับต้องรอเบิ่งว่าสิมีคนมา
ก็เบิ่งอีก
ตามหาพลายมอสอีกหรือเปล่านะครับ
วันนั้นก็มารถตู้รถตู้นึงก็หลายเติบ
อืม
เข้าพุทขี่เลย
บ่
อืม
ช่วงนั้นเขาขี่ได้อยู่บ่
เข้าขี่เลย
อ๋อ
เป็นห้าเดิมจับขี่ให้งานเลย
อ๋อ นี่แหละครับท่าประจำของเขาก็เสียบอาหารไว้กับง่า นะครับสำหรับพลายมอส แต่ก็ต้องรอเบิ่งครับว่าเขาจะนานหรือเปล่า วันที่สี่นี่นะครับครบสามเดือน แต่ก็ต้องรอเบิ่ง
ตกไปหอดเดือน ตุลาโลด
แม่นอยู่เอาให้แน่ใจ
เอามันใจเลย
แม่น
เอาคาราคาสร้างหมด
แม่น เดี๋ยวย่อยบ่เซาอีก
ตกแล้วมันเสียขี้ง่าย
อืมแม่น แต่ขุนขึ้นแป๊บเดียวเนาะเขายัง
ครับ
บ่
สั่งไว้ดูนั้นขึ้นเดือนเดือนก็ขึ้นแล้ว
เออเขายังวัยรุ่นอยู่ครับเขาบ่แม่นช้างเฒ่านะครับ
สั่งเขาโอ้ย
ต้องขุนเป็นเดือนสองเดือนนะ
เออ
อืมฝั่งนู้นก็
ตัดแน่โอ้ยแน่
ฝั่งนู้นก็ซุ่ม พายแก้วนะครับสิมีธันวา มีแมคโครมี ไอ้คุณแผนนะครับอยู่ฝั่งนู้น นะครับเล่นน้ำตอนนี้อยู่ นี่แหละครับมื้อนี้ก็พามารับชม มาเบิ่งพลายมอสนะครับอาการเขาเป็นจั่งใด แต่ชอบนะครับเบิ่งหางเขาหางดอกนะครับ งามดีนะครับ
ตาก็ออกสีฟ้า
อืมตาออกสีฟ้าเดี๋ยว ไอ้เดี๋ยวหลังตกหายตกมันผมสิให้เบิ่งคักๆครับว่าตาเขาสิสวยงามขนาดใดนะครับ แบบสวยแฮงนะครับพ่อแม่พี่น้องเห็น ผมมาถ่ายแรกๆนะครับเบิ่งตาเขาสวยงามแฮงครับ ขนขนนี่ก็ขนไอ้ขนสีขาวนะครับเขาไปเบิ่งนำโต้เขานี่สิเป็นสี
ตาตากับแม่
ขาวเลย แม่นครับ แม่นหลายๆอย่างครับเพดงเพดานแม่นครับ
ขาดอย่างเดียวเองครับ
เล็บนะ ขาดอย่างเดียวคือเล็บที่
ขาดขาดอย่างเดียวละมัน อยู่ฟังแล้ว
แม่นอยู่นะครับขาดอย่างเดียวคือเล็บบ่ขาวนะครับพ่อแม่พี่น้อง แต่เขามีส่วนหลายแล้วครับ เบิ่งก็บ่หงุดหงิดปานใดเด้อล่ะ แต่ถ้าเบิ่งแต่เวลาเราย่างออกเด้อ
บ่เฮาก็มาอยู่ไหนงานแล้วมันก็เป็นหยังนะ
บ่เคยเคยไปโยนให้เขาบ่นี่
เฮ้ย
บ่
เฮ้ย เราเป็นหยังแล้ว
อืม นี่นะครับ พามาเบิ่งพลายมอสกันอีกเทื่อเต็มๆครับ นี่แหละครับก็อยู่ตรงนี้ประจำการอยู่นี่สามเดือนแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องสระการบินนี่แหละ ไผไปมาก็สิเห็นนี่แหละครับจอยๆสูงๆง่า เรียวๆนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับ โอเคนะครับผมมื้อนี้ก็พามารับชมอาการตกมันให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมความสวยงามอลังการของพลายมอสนะครับมื้อนี้ก็ มีแค่นี้นะครับหากชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับมื้อนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวก่อนจบผมจะเดินออกว่าเขาจะมีปฏิกิริยาหรือเปล่านะครับโอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
เป็นยาดอกเศร้าแล้ว
เศร้าแล้วเศร้าแล้วเศร้ามีอาการแล้ว
เศร้าแล้ว เศร้าแล้วเป็นยาดอก
นะ เศร้ามีอาการ โอเคเริ่มไข้แน่แล้วครับ
มันเป็นหยังแล้ว
อืม นี่ครับเบิ่งสุดเทื่อนี่ปิดคลิปนี่ สิฮึบฮับฮึบฮับใส่เลยเนาะ
มันเริ่มเศร้าแล้วนี่
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม